น้องเอาช้อนให้พี่ด้วยลูก
รับด้านบนนั่นเลย
น้อยเลยจ้ะ ไม่ธรรมดานะ
หมึกไข่พิเศษบวกกั้งบวกหอยแครงนะคะบวกหมูยอแล้วก็พิเศษแซลมอนจ้า เมนูที่น่าทานมาก จ้า
ยั่วๆเลยเจ๊หนึ่ง
คุณแอนอยู่ไหมคะคุณแอนรับของค่ะ
ใส่ผักเลย
สวัสดีค่ะอยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะร้านเจ๊หนึ่งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะปักหมุดกันมาได้ไม่ได้อยู่อำเภอปรานบุรีหรือหัวหินนะคะ มาดูเมนูแรกเลยกับกุ้งสุกหอยแครงไข่แดงนะจ๊ะ อันนี้โกเลไปแล้วนะคะน้ำยำไม่ล้านะจ๊ะ กุ้งสุก หอยแครง อันนี้เมนูนี้200ก็อร่อยได้นะคะ <laughs> เยอะนะ โพดม่วงข้าวโพดอย่างเดียวนะจ๊ะ ยังไม่จบนะแอดไข่แดงเพิ่ม
มีไข่แดงหอมนะ
หอม นี่
น้องเอาช้อนให้พี่ด้วยลูก
รับด้านบนนั่นเลยค่ะ200 บาทลูก เมนูต่อไปนะคะกับเมนูพิเศษหมึกไข่พิเศษแซลมอนหมูยอหอยแครงบวกกั้งสุกไข่ค่ะ ปลาร้าเผ็ดนัวๆกันเลย เผ็ดแซ่บแน่ หมึกไข่พิเศษนะคะนี่ แน่นจุกๆจริงๆแกอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้มันไม่มีค่ะ <laughs> ก็มีไซส์มาตรฐานของร้านนะคะ200 บาท นี่ไข่แน่นมากจุกมาก2ตัวจุกๆเลยค่ะ นี่ ให้ดูหมึกก่อนนะคะเดี๋ยวใส่กั้งนี่ ฉ่ำๆมาก กับบวกกั้งสุกนะคะนี่มีไข่ทุกตัว นี่
ก็แวะไปลิ้มไปลองกันได้นะครับ19 ตุลา 20 ตุลานะครับ คุยกับน้องด้านข้างเลยนะครับ น้องด้านข้าง น้องแบบแอบอยู่ <laughs> น้องก้มอย่างเดียวเลยน้องไม่ดูลูกค้าเลยลูก
กระบวยเคาะหัวได้ไหม
สั่งให้
พี่คะทำแล้วก็ได้เลยค่ะ <laughs> ดูแล้วก็อยากใช่ไหมอยากกินทุกวัน เลือกเมนูได้เลยค่ะ ชอบเมนูไหนจัดเลย ยกร้านเหรอคะลูก ได้ค่ะ
ใช่
เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ มันก็จะเป็นเมนูของเราเองนี่แหละ โดนเหรอ โดนไหม ตอนนี้พิเศษแซลมอนนะคะ พิเศษหมึกพิเศษแซลมอนนี่ช่ำๆไป
เอายำหกไข่แอดปูมาด้วยครับ
จ้ะ
แจ้งน้อยเลยจ้ะ ไม่ธรรมดานะเมนูนี้
นี่ค่ะหมึกไข่พิเศษบวกกั้งบวกหอยแครงนะคะบวกหมูยอแล้วก็พิเศษแซลมอนจ้า
พิเศษแซลมอน ถ้าชิ้นที่2แซลมอนบวกเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
150 ค่ะ
150 ชิ้นแรกจะ200ป่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราพิเศษเพิ่มอย่างนี้เราก็จะคิดเมนูใหญ่อย่างกั้งสุกเนี่ยค่ะ เป็นหลัก แล้วก็เพิ่มหมูยอเพิ่มอะไรไป เราจะคิดเมนูใหญ่เป็นหลักค่ะ
ช่วงนี้กั้งก็ไข่นะ
ใช่ค่ะ น่ากินมากเมนูนี้ เมนูต่อไปจากกับเมนู ข้าวโพดมะม่วงองุ่นนะคะ บวกก็คือ3ไข่พี่ <laughs> วันนี้ทำไมเนี่ย3ไข่ค่ะ3ไข่บวกข้าวโพดองุ่นนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งสุกจ้า กุ้งสุกไปแล้วนะคะ ต่อด้วย3ไข่จ้า
2คิวเองเหรอ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนู3ไข่บวกกุ้งสุกนะคะ บวกข้าวโพดองุ่นแล้วก็ มะม่วงค่ะ
วันนี้แม่ค้าเป็นไรอื่นนะ
จ้ะ ออกเกือบทุกวันเลย ออกทุกวันเลย เมนูนี้
บางท่านก็ดูมาจากออนไลน์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เห็นแล้วก็อยากทาน เป็นเมนูที่เราขายตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ จริงๆเจ๊หนึ่งมีเมี่ยงปลาทูด้วยนะ อีกเมนูหนึ่ง
แล้วก็มีคอหมูย่างเลยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ยำคอหมูย่าง
แต่ตอนนี้คือทำไม่ไหวนะเจ๊หนึ่งมันเยอะเกินนะวัตถุดิบเราเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ค่อยเน้นหมูเท่าไหร่อะเจ๊หนึ่งจะเน้นอาหารทะเลซะส่วนใหญ่
ตอนนี้เจ๊หนึ่งไม่ได้เปิด เขาเรียกอะไรอะสอนออนไลน์เนาะหรือ
ไม่มีสอนสูตรหรือว่าอะไรนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ติดต่อกลับมาด้วยเนาะ บางทีเจ๊หนึ่งก็ยังไม่พร้อมเนาะ ไม่รู้จะตอบปฏิเสธยังไง เกรงใจก็เกรงใจ คือจริงๆแล้วคือเราไม่พร้อมด้านการอย่างพวกนี้ค่ะ เจ๊หนึ่งไม่ค่อยถนัด เจ๊หนึ่งก็คือเราไม่รู้จะสอนยังไงเริ่มต้นยังไงอะนะคะ จริงๆสูตรเรามีอะไรไม่มากหรอกนะอยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็เราทำ
วัตถุดิบเนี่ยเป็นหลักเลยนะเจ๊หนึ่ง
เต็มใช่ใช่ค่ะแล้วก็น้ำยำคือเราใช้มะนาวสดอะค่ะที่เป็นหลักๆของร้านนะคะ จุดเด่นของเราคือความสดแล้วก็ เต็มที่กับวัตถุดิบและตรงปกค่ะ
เราต้องบอกว่าร้านเราคือ ราคาจะสูงนิดนึงเพราะว่าใช้วัตถุดิบนะเช่นหนึ่งนะเช่นมะนาวเนี่ยใช้ของแท้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ปูม้าก็ปูม้าสดไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับกุ้งก็ไซส์ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่กุ้งแห้งนะ
<laughs>
<laughs> ไม่เผ็ดนะเมนูนี้ ไม่เผ็ดก็คือก้นหม้อพอ ยำขนมจีนน้ำใส ใสจริงๆ
หรือใครอยากจะลองนะเจ๊หนึ่งแบบ พริกป่นเป็นยังไงยำพริกป่นเป็นยังไงก็ไปเจอกันได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะกับตลาด
วันที่ 19
ใช่กับเจ๊หนึ่งออนทัวร์นะคะที่ตลาดนัดพิยาคนลุมค่ะแล้วก็วันที่20กับ โน้ตแบร์ที่นครนายกนะคะ
เดือนอะไรเจ๊หนึ่ง
เดือนตุลาคมค่ะ เดือนหน้านี้เองจะถึงแล้ว
ว่าเอ๊ะเป็นไงยำไม่ใส่ผงชูรสมันจะอร่อยไหม
ใช่ค่ะไปชิมกันได้ค่ะ
พริกป่นจะเป็นไม่ยำพริกป่นจะเป็นยังไงนะอะไรไปลองไปทานดูได้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วคนนายกก็จัดที่เดิมเลยนะ
ใช่ค่ะ ที่เราเคยไปครั้งรอบที่แล้วนะคะ FC ท่านใดที่เคยไปครั้งที่แล้วก็ไปเจอกันได้นะคะ
บางท่านก็โทรมาแล้วแหละ
ต้องฝากติดต้องบอกว่าขอบคุณกับ FC เนาะหลายๆปีที่ผ่านมาก็ยังติดตามเราอยู่นะคะ ไม่ว่าจะท่าน หลายๆท่านเนาะอยู่ใกล้ไกลอยู่ต่างประเทศก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆบางท่านก็ได้มาหาเจ๊หนึ่งแล้วอยู่ออสเตรเลียมั้งค่ะอเมริกามั้งเนาะ จากเกาหลีด้วย เกาหลีนี่มาบ่อยมากเลยนะ
พี่บีบีเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูยำหอยแครง ไข่ปูนะคะ ไข่ปูอะไรนะไม่ไข่ปูไม่ใส่มะม่วงไหลบัวใส่แต่ข้าวโพดใช่ไหมเอาแต่ข้าวโพดเนาะ ฉ่ำๆเลย สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกว่าจะไปเจ๊หนึ่งออนทัวร์ที่ไหนหรือขี้เกียจรอคิวนะคะเราก็รอคิวจะส่งออนไลน์ได้ค่ะทุกสัปดาห์แต่ถ้าพี่หนึ่งไป on tour อะไรก็จะมีเว้นสัปดาห์นะคะแต่ว่าเราของจะส่งถึงบ้านนะคะก็สามารถสั่งออนไลน์กันได้เรามีรอบทุกวันจันทร์นะคะถ้าเคสพิเศษก็วันศุกร์ได้ของจะถึงวันถัดไปนะคะ จ้า ไม่ใหญ่ลูก เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูหมูยอนะคะ บวกแซลมอนจ้าแซลมอนบวกหมูยอ
ผักรวม
ใช่ค่ะ วันนี้ไหลบัวมีน้อยมาก หาไม่ได้เลย <laughs>
น้ำท่วมเหรอ
ใช่ โคตรม่วงไหลบัว
ใช่ไหม
ช่วงนี้น้ำหลาก ฉ่ำๆไปเลย แอดด้วยแซลมอนนะคะ
ออนทัวร์เราก็ยังไม่มีเข้ากรุงเทพนะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีชานเมืองก็แวะกันมาได้ครับเพราะช่วงปิดเทอมด้วยนะเดือนตุลาเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่
เรียบร้อยค่ะ กับแซลมอนหมูยอจ้า ส่วนปิดเทอมใหญ่นู้นเลยนะครับ ปีหน้า พูดไปนะ ติดตามกันค่ะ ว่าจะไปที่ไหนกันต่อ <laughs> จ้า เรียบร้อยค่ะ ฟิลนี่หอยใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงฟิล บวกหอยเหรอ
ภาษาเทคนิค
ประสาทจะกิน ไม่ใช่เมนูต่อไปนะ เรามาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะ กับเมนูปูม้าหอยแครงไข่ปลาค่ะ เจ๊หนึ่งก็ฝากสำหรับ YouTube นะคะ Facebook เอาแล้วก็เพจนะคะ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก TikTok เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะ
ทำให้ข้ามโฆษณาจะดีมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าไม่ข้ามโฆษณาจะน่ารักมาก นี่ ช่ำๆกันเลยนะคะ กับปูม้าหอยแครงบวกไข่ปลานะคะ อันนี้ผลไม้รวม เรามาต่อด้วยหอยแครงค่ะ เมื่อก่อนเราขายเราบอกว่ามีคนนับเราว่าเราให้หอยแครง10ตัวตอนนี้บอก
นับไม่ถูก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 
ตอนนี้มานับเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้มานับได้เลยค่ะว่ากี่ตัวเพราะกระบวยมันดูได้แล้วค่ะเพราะว่ามันกว้างขึ้นตักง่ายขึ้นนะคะ
นับไม่ถูกนับไม่ถูก <laughs>
เราก็ให้ ปกตินี่แหละตักเต็มกระบวยเลย นี่ผลไม้รวมนะจ๊ะ
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนเลยเนาะแล้วก็คนที่สั่งออนไลน์ด้วยเจ๊หนึ่งบางท่านสั่งเกือบทุกอาทิตย์เลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะคะแล้วก็บางท่านนี่โอ้โหสั่งทุกเดือน บ
บางท่านต้องบอกว่ายกออฟฟิศเลย
างท่านก็น่ารักค่ะชวนเพื่อนสั่งด้วยทั้งออฟฟิศเลย
ไม่ใช่หรอกค่าส่งแพงไงหารกันไง
<laughs>
<laughs> ต้องขอบคุณทุกท่านเลยเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
ที่ติดตามกันมาหลายปีมากแล้วก็ออนไลน์นี่เจ๊หนึ่งทำมาหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่คุณนุชเลยจนมาคุณนุชให้เจ๊หนึ่งทำเองเลย เพราะว่ามันช่วงโควิดเนาะช่วงนั้นเราก็ทำเองมาเรื่อยๆเลย
ก็ฝากอีกครั้งนะครับสำหรับ on tour นะครับ19 ตุลาเจอกันที่ตลาดพิยาคนลุมนะครับส่วนวันที่ 20 เจอกันที่โน้ตแบร์นะครับ ตลาดพิยานะครับก็เปิด ตรงเวลาทำการของตลาดพิยาเลยนะครับแล้วก็โน้ตแบร์ 11:00 น. เป็นต้นไปจนของจะหมดนะ
ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าทานมาก จ้ะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้านี่ยั่วๆเลยเจ๊หนึ่ง
จ้ะ คุณแอนอยู่ไหมคะคุณแอนรับของค่ะ
ใส่ผักเลย จ้า